นักรบออนไลน์ประเทศไทยเนี่ยสุดยอดจริง ๆ เลยนะครับ เรียกได้ว่าถ้าหากว่าใครมามีเรื่องกับประเทศไทยเนี่ยรถทัวร์ไทยพร้อมจะเอาคืนกันแบบทุกรูปแบบจริง ๆ ครับ มีคนสร้างสรรค์ทำเกมขึ้นมา ระบายความแค้นกันอีกด้วยครับ กับเกมที่มีชื่อว่าวุ้นเส้น Eat Khee <laughs> เป็นเกมปาขี้หมาใส่ Uncle วุ้นเส้นครับ ซึ่งฉากหลังเนี่ยก็เป็นห้องนอนสุดหรูนะครับ ห้องนอนสีชมพูสุดโรแมนติกของเขา นิกไม่แน่ใจว่าเคยมีใครเล่นเกมนี้หรือยังนะครับ แต่ว่ากติกาของเกมนี้เนี่ยมันก็ง่ายมากๆเลยครับ เหมือนกับว่าสร้างขึ้นมาเพื่อระบายกติกาง่ายๆ คือบังคับเมาส์ปาขี้หมาปาไปให้โดนหน้า Uncle เราก็จะได้หนึ่งแต้มครับ แต่ว่าถ้าเกิดปาไม่ถูกเนี่ยแต้มของเราก็จะลดง่ายๆ แค่นี้เลยครับ เกมนี้เนี่ยสร้างสรรค์มากๆเลยนะฮะ เรียกได้ว่าแทบจะเป็นจดหมายเหตุรุ่นใหม่ของประเทศไทยคล้ายๆหอแต๋วแตกเลยฮะอ่าถ้าใครว่างนะครับก็ลองไปเล่นดูได้นะครับ ส่วนใครที่เล่นแล้วสนุกหรือว่าไม่สนุกยังไงก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ